สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Stock News Update นะครับในช่วงของ Pre-Open Report เช้าวันอังคารที่ 20 กันยายน 2565 นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการได้ในหลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook ของข่าวหุ้นธุรกิจนะครับรวมถึงในช่องทางของ YouTube นะครับทางข่าวหุ้นทีวีออนไลน์นั่นเองนะครับเช้าวันนี้พบกับผมจตุพรสุวรรณรัตน์นะครับเราจะมาเริ่มต้นด้วยภาวะการลงทุนที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยเฉพาะตลาดในฝากฝั่งยุโรปและอเมริกา มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้าง เพราะจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยรวมถึงตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในช่วงเช้าของวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปเริ่มต้นดูที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งยุโรปกันก่อนนะครับโดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบครับหลังมีการซื้อขายเป็นไปอย่างผันผวนนะครับขณะที่นักลงทุนรอผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับในวันพุธนี้ซึ่งคาดว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างมากรวมไปถึงการประชุมของธนาคารกลางอื่นๆในสัปดาห์นี้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้ดัชนี DAX นะครับของตลาดหุ้นเยอรมันปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.49% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดปรับตัวลดลงนะครับ 0.26% ส่วนดัชนีฟุตซี่ 100 นะครับของตลาดหุ้นลอนดอนเมื่อวานนี้ปิดทำการนะครับเนื่องจากเป็น มีงานรัฐพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถควีนอลิซาเบธที่2นะครับก็ถือว่า เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในฝากฝั่งของทางด้านยุโรปนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาประเด็นหลักสำคัญนั่นคือยังเป็นเรื่องของการรอผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐว่าจะมีผลออกมาอย่างไรด้วยนะครับไปดูกันต่อในฝากฝั่งอเมริกานะครับว่า มีมุมมองอย่างไรนะครับรวมถึงทิศทางการลงทุนเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโดยตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีทั้ง3ดัชนีปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับโดยนักลงทุนเนี่ยมีการจับตาผลการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับที่จะมีการแถลงในวันพุธตามเวลาในสหรัฐหรือช่วงเช้าตรู่ของวันพฤหัสบดีตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ทำให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับบวกไป 0.64% ดัชนี S&P 500 นะครับปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.69% และดัชนี NASDAQ นะครับปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.76% หลักๆอย่างที่บอกไปว่านักลงทุนส่วนใหญ่นะครับยังรอการประชุมของเฟดนะครับว่าจะมีแนวทางอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์หรือไม่หรือ เกินกว่าคาดการณ์นั่นคือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 1% นั่นเองนะครับก็กลายเป็นประเด็นที่น่าจับตามองต่อหลังจากนี้ด้วยเช่นเดียวกันไปดูกันต่อนะครับสำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจในช่วงเช้าวันนี้สำหรับข่าวหน้าหนึ่งวันนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับไปเริ่มต้นกับประเด็นลีดประเด็นแรกนะครับที่ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าจับตามองโดยเฉพาะเรื่องของการจับตานะครับเรื่องของกลุ่มหุ้นที่คาดว่าจะได้รับผลประโยชน์จากมาตรการส่งเสริมอุตสาหกรรมแบตเตอรี่รถ EV ซึ่งจะมีการพิจารณากันนะครับในวันที่ 22 กันยายนนี้ครับตามข่าวพาดหัวลีดที่ว่า EA-GPSC บ้านปูตีปีกอุ้มโรงแบต600 ล้าน 1 จิกะวัตต์นะครับสรรพสานมิตรชงบอร์ด EV ข้อ 22 กันยายนนี้ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังนะครับเปิดเผยวันเมื่อว่าในวันที่ 22 กันยายนนี้กรมสรรพสานมิตเตรียมเสนอคณะกรรมการนโยบาย ยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาตินะครับหรือว่าบอร์ด EV พิจารณามาตรการส่งเสริมอุตสาหกรรมแบตเตอรี่รถ EV ซึ่งจะมีมาตรการทางด้านภาษีและการให้เงินอุดหนุนนะครับตามขนาดความจุของแบตเตอรี่ที่คิดเป็นกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับเบื้องต้นนะครับ มีการพิจารณานะครับหากการผลิตแบตเตอรี่1กิกะวัตต์นะครับมีโอกาสได้รับเงินอุดหนุนกว่า600ล้านบาทนะครับทั้งนี้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสก็มองนะครับว่า หุ้นที่จะได้รับประโยชน์นั่นคือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือว่า EA นะครับบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือว่า GPSC บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนหรือว่าบ้านปูครับเนื่องจากปัจจุบันนะครับ EA มีโรงงานผลิตแบตเตอรี่ถือเป็นรายใหญ่ที่สุดในอาเซียนรองลงมาคือ GPSC ครับที่ผ่านการร่วมทุนกับทางด้านปตท.โดยจัดตั้งบริษัทนะครับ Novo นะครับ Plus ซึ่งเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่ทั้งในประเทศและที่ประเทศจีนทั้งนี้นะครับยังได้มีการร่วมมือกับ Falcon นะครับบริษัทสัญชาติไต้หวันเพื่อศึกษาความเป็นไปได้สำหรับการจัดตั้งโรงผลิต แพลตฟอร์มนะครับส่วนประกอบที่สำคัญสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับสู่ตลาดรถ EV ในอนาคตส่วนบ้านปูนะครับกับ Next เข้ามาลงทุน 47% ในดูล่าพาวเวอร์ของประเทศจีนซึ่งมีโรงงานรองรับการผลิตแบตเตอรี่สำหรับใช้ในอุตสาหกรรม EV ด้วยเช่นเดียวกันก็เดี๋ยวคงต้องรอดูแล้วครับว่าหุ้นในกลุ่มดังกล่าวนะครับจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนในระหว่างที่มีการรอการพิจารณารวมถึงวันที่ทางด้านกรมสรรพสามิตนะครับจะมีการพิจารณาในเรื่องของมาตรการการส่งเสริมทางด้านภาษีเกี่ยวกับโรงงานผลิตแบตเตอรี่ของยานยนต์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ ไปดูกันต่อนะครับสำหรับหนึ่งคดีที่น่าสนใจโดยเฉพาะน่าจับตามองเมื่อทางด้านศาลปกครองสูงสุดนะครับมีการนัดพิจารณาคดีพิพาทโครงการแอสตันอโศกนะครับที่อยู่ในเครือของบริษัทอนันดาดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนหรือว่าอนันต์นะครับตามข่าวพาดหัวรองลำดับที่1นะครับระทึกนะครับแอสตันอโศกศาลสูงชี้ชะตาวันนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าสำนักงานศาลปกครองได้แจ้งว่าในวันที่ 20 กันยายน 2565 เวลา 9:30 น.นะครับศาลปกครองสูงสุดจะนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกในคดีหมายเลขดำระหว่างสมาคมต่อต้านภาวะโลกร้อนกับพวกรวม 16 คนซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีกับผู้อำนวยการเขตวัฒนาและพวกรวม 5 คนซึ่งเป็นผู้ถูกร้องคดีและบริษัทอนันดา MF Asia อโศกจำกัดนะครับหรือว่าบริษัทอนันดา Development 2 จำกัดผู้ร้องสอด คดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรโดยผู้ฟ้องคดีนะครับฟ้องว่าผู้อำนวยการเขตวัฒนากับพวกรวม 5 คนละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติกรณีร่วมกันออกคำสั่งอนุมัติหรืออนุญาตให้ผู้ประกอบการเอกชนก่อสร้างอาคารชุดพักอาศัยขนาดใหญ่พิเศษนะครับชื่อโครงการแอสตันอโศกในซอยสุขุมวิท 21 แขวงคลองเตยเหนือนะครับเขตวัฒนากรุงเทพมหานครโดยขัดต่อกฎหมายละเมิดสิทธิชุมชนและละเมิดสิทธิความเป็นอยู่ส่วนบุคคลของชาวบ้านโดยรอบพื้นที่ในโครงการดังกล่าวด้วยการปล่อยให้มีการปิดกั้นหรือใช้ประโยชน์ถนนสาธารณะ นอกขอบวัตถุประสงค์ของกฎหมายทำให้ผู้ถูกฟ้องคดีนะครับเดือดร้อนเสียหายรวมถึงผู้ฟ้องคดีต่างๆก็มีมุมมองต่อประเด็นที่เกิดขึ้นขณะที่นายเสริมศักดิ์ขวัญพวงนะครับกรรมการบริหารการลงทุนอนันต์นะครับเปิดเผยว่าวันนี้เป็นการฟังคำพิจารณาครั้งที่1กรณีที่ศาลปกครองสูงสุดนัดพิจารณาคดีในคดีพิพาทดังกล่าวทั้งนี้นะครับหลังจากที่ศาลปิดรับเอกสารและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวโดยการนั่งฟังคำพิจารณาศาลจะสรุปข้อเท็จจริงและประเด็นของคดีเท่านั้นซึ่งเป็นหนึ่งในขั้นตอนตามกระบวนการพิจารณาของศาล ทั้งนี้นะครับอาจจะมีการเรียกฟังคำพิจารณาครั้งต่อไปอีกขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลแต่ยังไม่ใช่คำตัดสินคดีอย่างไรก็ตามนะครับอนันต์ยังไม่สามารถให้ความเห็นใดๆได้เนื่องจากบริษัทเป็นผู้ร้องสอดเท่านั้นอีกทั้งคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุด ด้านบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยก็ระบุนะครับว่าศาลปกครองสูงสุดนัดพิจารณาไต่สวนคดีกรณีของโครงการแอสตันอโศกนัดแรกในวันนี้หากศาลจะยืนตามคำตัดสินของศาลชั้นต้นว่ารฟม.ไม่มีสิทธิ์อนุญาตให้อนันต์นะครับนำพื้นที่สาธารณะไปใช้ประโยชน์ดังนั้นเนี่ยใบอนุญาตก่อสร้างโครงการจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงเชื่อว่าอนันต์น่าจะยื่นฟ้องรฟม.และกทม.เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากคดีดังกล่าวคาดว่ากรณีนี้คดีความน่า จะได้ข้อสรุปภายในสิ้นปีนี้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าการดำเนินการดังกล่าวจะยังคงต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะได้ข้อสรุปโดยกรณีที่เลวร้ายที่สุดคืออนันต์อาจต้องตั้งสำรองจ่ายประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ล้านบาทสำหรับการฟ้องร้องของโครงการดังกล่าวเพื่อจ่ายชดเชยให้กับลูกค้าซึ่งจะทำให้สถานะทางการเงินของบริษัทอ่อนแอลงเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้คงต้องติดตามนะครับว่าการเริ่มต้นของคดีดังกล่าวที่ทางด้านศาลปกครองสูงสุดได้มีการนัดคู่ความไปฟังเรื่องของแนวทางการพิจารณาคดีข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้นประเด็นข้อพิพาทต่างๆจะมีแนวทางออกมาเป็นอย่างไรรวมถึงการน่าติดตามนะครับว่าคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดจะมีคำวินิจฉัยต่อโครงการนี้อย่างไรเพราะถือว่าจะมีผลต่อหุ้นของอนันต์รวมถึงโครงการแอสตันอโศกนะครับที่ถือว่ามีปัญหาก่อนหน้านี้และเริ่มมีการขายให้กับผู้พักอาศัยต่างๆได้เข้ามาจับจองด้วยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ไปดูกันต่อนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัทไรทนิกนะครับจำกัดมหาชนหรือว่า RT ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อนแรงวันนี้ตามข่าวพาดหัวลำดับที่ 3 ที่ว่า RT Hot นะครับราคาพุ่งปรี๊ด 5% ลุ้นเซ็นทางคู่กว่า 2,000 ล้านบาทครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าเมื่อวานนี้ราคาหุ้นของ RT ปิดตลาดที่ระดับ1.64 บาทต่อหุ้นปรับเพิ่มขึ้นมา 0.08 บาทนะครับหรือคิดเป็น 5.13% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 37.18 ล้านบาททั้งนี้นะครับนายชวลิตถนอมถิ่นนะครับประธานเจ้าที่บริหาร RT เปิดเผยกับข่าวหุ้นธุรกิจว่าบริษัทคาดว่าจะมีการเซ็นสัญญางานก่อสร้างรถไฟทางคู่สัญญาที่ 2 ช่วงพะเยาวงเงินประมาณ 2,300 ล้านบาทภายในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้หรือภายในเดือนกันยายนนี้ครับขณะเดียวกันยังมีงานที่อยู่ระหว่างการประมูลอีกหลายโครงการเช่นการก่อสร้างเขื่อนและระบบชลประทานรวมถึงงานซ่อมโรงไฟฟ้าคาดว่าจะมีการประกาศผลภายในปีนี้เช่นเดียวกันนอกจากนี้นะครับยังอยู่ระหว่างการติดตามงานโรงไฟฟ้าในสปป.ลาวคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในปีนี้ อีกทั้งนะครับยังอยู่ระหว่างการติดตามงานอุโมงค์ถนนในภาคใต้คาดว่าจะมีการออกประกาศร่างเอกสารการประกวดราคา ขอบเขตของงานภายในปีนี้และก็น่าจะมีการประมูลงานในช่วงของต้นปี 2566 ทางนี้นะครับปัจจุบันมีมูลค่างานในมือหรือ backlog นะครับประมาณ 7,200 ล้านบาทก็คาดว่าปีนี้น่าจะมี backlog นะครับได้ตามเป้าประมาณ 8,500 ล้านบาทขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะครับประเมินว่า RT มีสัญญาณในการฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังจึงคงประมาณการในปี 2565 ขาดทุนอยู่ที่ 25 ล้านบาทก่อนฟื้นเป็นกำไรในปี 2566 อยู่ที่ 38 ล้านบาทแนะนำนะครับว่าให้มีการเก็งกำไรปรับไปใช้ราคาเหมาะสมในปี 2566 ที่ 1 บาท 70 สตางค์ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าในอนาคต RT จะคว้างานอะไรเข้ามาเติม backlog ของทางด้านบริษัทได้เพิ่มเติมอีกบ้างหรือไม่รวมถึงผลประกอบการต่างๆจะเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์หรือไม่นะครับว่าในปีหน้าจะมีการพลิกกลับมามีกำไรตามงานที่มีการแจ้งออกมาก่อนหน้านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไปดูกันต่อนะครับสำหรับภาพรวมธุรกิจและแผนการดำเนินงานในช่วงที่เหลือของบริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนหรือว่า SNNP นะครับตามข่าวพาดหัวลำดับที่ 4 ที่ว่า SNNP ขายเวียดนามคึกรายได้ปีนี้นิวไฮ 5,000 ล้านบาทครับ นายชยุทธ ลีหาเจริญกุลนะครับรองประธานเจ้าที่บริหาร SNNP เปิดเผยนะครับว่าภาพรวมของการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้คาดว่าจะเติบโตกว่าช่วงครึ่งปีแรกนะครับเนื่องจากรายได้จากการขายทั้งในประเทศและต่างประเทศขยายตัวดีอย่างต่อเนื่องครับหลังสถานการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลายโดยยอดขาย 8 เดือนแรกที่ผ่านมาเติบโตขึ้นทุกเดือนหลังผู้บริโภคมีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เริ่มกลับมาเป็นปกติ ทั้งนี้นะครับที่ผ่านมาบริษัทได้มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อกระตุ้นยอดขายให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นได้แก่ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับกัญชงกัญชารวมไปถึงการรีแบรนด์เจเล่ในรอบ 5 ปีที่ช่วยกระตุ้นรายได้อย่างมาก ส่วนตลาดในต่างประเทศนะครับรายได้มาจากการขายค่อนข้างขยายตัวดีเช่นกันโดยเฉพาะตลาดในกัมพูชาและเวียดนามสะท้อนจากครึ่งปีแรกที่ยอดขายทั้ง2ประเทศขยายตัวเกิน 50% ขณะที่ในปี 2565 นะครับมีการประเมินนะครับว่า รายได้จากการขายในประเทศเวียดนามจะขยายตัวเกิน 50% หรือขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 รองจากประเทศไทย สำหรับภาพรวมผลการดำเนินงานของปีนี้รายได้จากการขายรวมกันนะครับจะเติบโตทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่เข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือแต่ระดับ 5,000 ล้านบาทเมื่อเทียบกับปี 2563 นะครับที่มีรายได้จากการขายรวมอยู่ที่ 4,400 ล้านบาทและปี 2564 มีรายได้จากการขายรวมอยู่ที่ 4,300 ล้านบาท ซึ่งในช่วง 6 เดือนแรกนะครับมีรายได้จากการขายรวมไปแล้วณเวลานี้อยู่ที่ 480 ล้านบาท นอกจากนี้นะครับบริษัทพยายามจะเน้นในการขยายตลาดต่างประเทศมากขึ้นโดยเฉพาะประเทศที่ไม่มีตัวแทนจำหน่ายอย่างประเทศเกาหลีใต้อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์รวมถึงตลาดในประเทศใหม่ๆซึ่งเชื่อว่าการขยายธุรกิจในต่างประเทศทั้งตลาดเดิมและตลาดใหม่จะช่วยผลักดันรายได้จากต่างประเทศเพิ่มขึ้นเป็น 50% ภายใน 5 ปีข้างหน้าครับและมีรายได้จากการขายแต่ระดับ 8,000 ล้านบาทได้อย่างแน่นอนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่เติบโตตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและน่าจับตามองเช่นเดียวกันโดยเฉพาะผลประกอบการต่างๆที่เกิดขึ้นในกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารนะครับที่มีการขยายตัวจากภาวะเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวตามลำดับเลยครับ ไปปิดท้ายข่าวรอบเช้าในวันนี้นะครับด้วยผลการตัดสินนะครับของศาลอาญากรณีข้อพิพาทระหว่างหัวหน้าพรรคการเมืองไทยและบริษัทเอกชนรายใหญ่อย่างบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือว่ากัลฟ์นะครับตามข่าวพาดหัวลำดับสุดท้ายลำดับที่ 5 ที่ว่า หมอวรงค์อ่วมนะครับศาลอาญารับฟ้องข้อหาหมิ่นกัลฟ์ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งประทับรับฟ้องคดีที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะครับรองหัวหน้าพรรคไทยภักดีเป็นจำเลยข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการกล่าวหาว่ากัลฟ์นะครับกำลังเข้ามาผูกขาดกิจการสื่อสารและอินเทอร์เน็ตทำให้กัลฟ์นะครับฟ้องนายแพทย์วรงค์นะครับเป็นจำเลยในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาต่อศาลอาญากรุงเทพใต้เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2565 นะครับ โดยศาลนะครับระบุในคำสั่งประทับรับฟ้องว่าจากการชี้ของกัลฟ์ประกอบการพิจารณาเนื้อหาภาพประกอบการไลฟ์ของหมอวรงค์การไลฟ์ดังกล่าวนะครับเป็นลักษณะการใส่ความที่ทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจว่าโจทก์นะครับมีวัตถุประสงค์จะผูกขาดเครือข่ายสื่อสารโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ตทำให้เกิดการเอื้อประโยชน์ทุจริตคอร์รัปชันแก่ข้าราชการและนักการเมืองเป็นเหตุให้โจทก์ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงและภาพลักษณ์โดยศาลอาญานะครับได้มีการนัดสอบปากคำให้การและตรวจพยานหลักฐานของโจทก์และจำเลยในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ครับซึ่งในวันดังกล่าวนะครับนายแพทย์วรงค์ต้องไปให้การต่อศาลด้วยตัวเองรวมถึงการขอประกันตัวก็ถือเป็นการปลดเปลื้องข้อครหาไปได้ในเบื้องต้น หลังจากนี้นะครับคงต้องจับตามองกันอีกครั้งนะครับในวันที่ทางด้านศาลอาญาได้มีการนัดคู่ความมาตรวจพยานหลักฐานรวมถึงการชี้ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นว่าทางนายแพทย์วรงค์เนี่ยจะมีคำชี้แจงเรื่องดังกล่าวอย่างไรด้วยนะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในหน้าหนังสือพิมพ์ของข่าวหุ้นธุรกิจหน้าหนึ่งในช่วงเช้าวันนี้นะครับช่วงต่อไปรับชมรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดนะครับไปเจาะลึกทุกแง่มุมการลงทุนวันนี้นะครับมีความพิเศษนะครับจะไปสัมภาษณ์พิเศษดร.ฤทธีนะครับกิจพิพิธนะครับประธานเจ้าที่บริหารบริษัทสแกนอินเตอร์จำกัดมหาชนหรือว่า SCN นะครับในประเด็นที่ว่า SCN กับทิศทางธุรกิจพลังงานทดแทน ติดตามกันได้นะครับทางคลื่นวิทยุ FM 102 MHz และทางข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ในทุกช่องทางได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในช่วงเวลา 9:35 น.เป็นต้นไปครับและนี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน Stock News Update ในช่วงเช้าวันนี้นะครับผมและทีมงานทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
ข่าวหุ้นTV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน